สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ subd หรือ Subdivision modeling ใน Rhino กันนะครับสำหรับ subd นั้นมันเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามาใน Rhino เวอร์ชัน7 นะครับแต่ว่าซอฟต์แวร์ทางด้าน 3D Modeling หลายตัวเนี่ยก็มีฟังก์ชันหรือพื้นฐานที่ขึ้นโมเดลแบบ subd กันมานานแล้วนะครับทีนี้มาดูว่าโมเดล subd มันมีเมนูอะไรให้ใช้บ้างนะครับ ถ้าเราไปดูที่แท็บ ข้างบนหลังจากเราติดตั้งไปแล้วมันจะมีแท็บที่ชื่อว่า subd 2 ถ้าไปดูตรง subd 2 เนี่ยนะครับ มันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น พื้นฐานของการขึ้นโมเดลที่เราเรียกว่า Basic model นะครับ ขึ้นต้นโมเดลนะฮะ แล้วก็ถัดไปทางขวาเนี่ยจะเป็นเครื่องมือส่วนที่ใช้ในการปรับแต่ง ผมจะพูดบางตัวหลักๆก่อนนะครับ เริ่มต้นผมจะลองง่ายๆ คือใช้ plane 3 plane นะครับแบนๆธรรมดา ก็เครื่องมือก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สมมติว่าผมคลิกลงไป จะเห็นว่าคำสั่งคือ subd plane นะครับ ใน subd plane เนี่ยก็จะคล้ายๆคำสั่ง rectangle นะครับเขาก็จะให้เรากำหนด ตัว จุดทะแยงมุมของกรอบ แต่ถ้าสังเกตดูนิดนึงก่อนที่เราจะไปต่อ มันจะมี x count กับ y count อยู่นะครับ ก็คือเป็นจำนวน ถ้าภาษาของ subd เราเรียกว่า control point จุดเหล่านี้มันจะเป็นจุดควบคุม ซึ่งแตกต่างจาก mesh นะครับ mesh เนี่ยจุดนั้นก็จะเป็นจุดของโมเดลจริงๆ แต่ว่าในกรณีของ subd เนี่ยจุดเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าจุดควบคุมนะครับ ซึ่งจะ เวลาที่เราปรับแต่งจุดควบคุมเหล่านี้ก็จะส่งผลต่อตัวระนาบของตัว subd model แล้วก็คงสภาพของความเป็น smooth curve เอาไว้นะครับ ลองดูนะครับตอนนี้ผมเป็น4คูณ4ผมจะลองเปลี่ยนง่ายๆ เหลือสัก default น่าจะเป็น 2 นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น2คูณ2ก่อนแล้วกันเพื่อให้เห็นภาพก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมจะลองเขียนที่ top view ธรรมดานะครับ คลิกจุดที่ 1 แล้วคลิกจุดที่ 2 ถ้าเราสังเกตดูเนี่ย ลักษณะที่เราได้ผมจะเอา perspective ขึ้นมาเต็มจอนิดหนึ่ง ถ้าเราสังเกตดูนะครับโมเดลที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเส้นซึ่งดูเหมือนโค้งๆ ในความเป็นจริงนั้นจุดควบคุมเนี่ยมันอยู่ที่มุมนั่นแหละครับ แต่ว่าด้วยความที่ตรงปลายมันมี 2 จุดนะครับ เพราะนั้นมันก็จะเฉลี่ย curve ระหว่างจุดควบคุมเหล่านั้นนะครับ ใน subd model ในขณะที่เราเล่นกับ subd เนี่ยนะครับ เราสามารถจะ switch mode ของ subd เนี่ยจากตัวเราเรียกว่าเป็น flat model ของเขา กับตัวที่เป็น subd model ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ โดยการกดแท็บที่คีย์บอร์ด ถ้าผมกดแท็บลงไปสังเกตดูนะครับ ดูเผินๆแล้วก็เห็นว่ามันเหมือนกับ rectangle ธรรมดา แต่ความจริงโมเดลหลักของเขาจริงๆเนี่ย ก็คือ เมื่อเราแท็บไปแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ จุดควบคุมก็จะเป็นแค่ตัว control นะฮะนี่มาดูว่าไอ้คำว่าจุดควบคุมที่เป็นตัว control มันหมายความว่าไงนะครับ ผมจะลองเปิด Control point point on ขึ้นมานิดหนึ่งเราเห็นจุดควบคุมอยู่นะครับ ผมจะลองกดแท็บให้ดู จะสังเกตดูนะครับ จุดควบคุมเนี่ยเขาอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็เป็นการเฉลี่ยความโค้งที่เกิดขึ้นจากตรงนี้นะครับ ผมจะลองให้ดูง่ายๆอย่างนี้นะฮะยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมจะลองปรับจุดตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมานิดหน่อย สังเกตดูนะครับ สิ่งที่เราได้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น curve ที่ smooth มากนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของตัวที่เรียกว่า subd model นะครับ เพราะว่าเราจะได้ surface ซึ่งมีความโค้งมนโดยใช้จุดทำงานเนี่ยน้อยมากนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราลองสังเกตดูนะครับ ตรงมุมเนี่ยมันเนื่องจากจุดควบคุมมันมีแค่2คูณ2มันเลยคุมตรงมุมไม่ค่อยได้ ผมจะลองทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมจะเอา point off ไปก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วผมจะเลื่อนไปข้างๆนะฮะ ผมจะลองทำ subd model ใหม่อีกอันนึงนะครับ subd 2 นะครับ planar เหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสัก 4 แล้วกันนะครับ control point เป็น 4 y count เป็น 4 ผมใช้ 4 ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ลองคลิกกำหนดจุดคล้ายๆเดิมไปก่อน จะสังเกตดูนะครับ จะสังเกตเห็นว่ากรณีของรูปที่ 2 ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อเทียบกับรูปแรกเนี่ย ตรงบริเวณมุมเนี่ยมันมีความโค้งน้อยลงเพราะจุดควบคุมนั้นมันใกล้นะครับ ถ้าเราลองสังเกตดูตรงนี้ผมเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็ผมจะเอา point on นิดนึง สังเกตดูนะครับ บริเวณนี้ถ้าเทียบกันกับอันบนเนี่ยผมเอาตัวนี้ขึ้นมาอีกกันแล้วกันจะได้เห็นไอเดีย โอเค เราจะเห็นว่าจุดควบคุมนั้นเนี่ยมันมีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นมันมีน้อย แต่อันเนี้ยจุดควบคุมมันมีแค่ระยะแค่นี้ เพราะฉะนั้นโค้งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นการเกลี่ย หรือเราเรียกว่า manipulate หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในจุดเหล่านี้เพื่อให้มันเกิดความโค้งนะครับ ใน subd model เนี่ยจะว่าไปแล้วมันทำให้เกิดความโค้งเนี่ยง่ายมาก แต่ในขณะเดียวกันในมุมกลับกันเนี่ยตรงบริเวณจุดมุมต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความโค้งมนนะครับ มันอาจจะโค้งมนมากเกินก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะใช้เจ้าตัวเส้น control ตัวนี้ให้มันเข้าไปใกล้ขอบ ผมจะยกตัวอย่างอันนี้แล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมจะเลือกเส้นอันนี้นะครับ กด Ctrl Shift นะครับ คลิกอันนี้ double Control คลิกนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกให้ได้ ผมเอา point on ออกไปก่อนนิดนึง จะทำงานง่ายกว่า โอเค นะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ double click ตรงนี้ไป ผมเลือกเส้นนี้นะฮะ เส้นขอบนี้ แล้วผมจะเลื่อนเข้าไปใกล้ขอบด้านนี้ สังเกตดูในขณะที่เวลาผมเลื่อนเข้าไปเนี่ย ตัวความโค้งมันลดลงเห็นไหมฮะ สิ่งที่เราได้ก็คือเราเริ่มได้รูปทรงซึ่งมันใกล้เคียงที่จะเป็นความคมนะครับ มากขึ้นนะฮะ ผมจะลองสร้าง โมเดลอีกสักอันของ subd model แต่คราวนี้ผมจะใช้เป็นกล่องแล้วกันนะครับ ก็คือ subd box นะครับ subd box เดี๋ยวผมจะลองเขียนแถวๆนี้ดูนะครับ ให้เห็นไอเดีย ตอนนี้เป็น x count y count z count เป็น 4 นะครับ ผมจะปล่อยเป็นค่านี้ไปก่อน แล้วก็เลื่อนมาดูแล้วก็คลิก สังเกตดูนะครับ โมเดลที่ได้เนี่ยก็จะมีความโค้งมน มากนะครับ โค้งมนมาก แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องการเปลี่ยน นะครับ วิธีการเหมือนเมื่อกี้นี้ผมเลื่อนเส้นขอบหรือ edge เข้ามาใกล้นะครับ ผมก็ลองเลือกอันนี้ดูนะครับ control click นะครับคลิกนี้เลือก loop นะครับ แล้วผมเลื่อนกลับมาให้ใกล้ เราจะเริ่มได้ขอบซึ่งค่อนข้างจะคม นะครับ เห็นไหมฮะ ดีขึ้นนะครับ แต่ขณะเดียวกันบางทีเราต้องการโมเดลที่แบบ เหมือนกับว่า ขอบมันคมไปเลยได้ไหมนะครับ วิธีการก็จะกลายเป็นว่าผมจะเลือกเส้นขอบนะครับ แล้วเลือกเส้นขอบอันนี้แล้วไปใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า crease คำสั่งชื่อว่า crease นะครับ เวลาผมคลิกตรง crease ปุ๊บ สังเกตดูนะครับ สิ่งที่ได้คือตรงนี้มันจะคมคมไปเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีเส้นหนากว่าปกตินิดหน่อยทำให้รู้ว่าอันนี้เรา add crease ลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ แต่มันจะไม่มีความโค้งเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูตรงนี้มันจะมีความโค้งอยู่บ้าง ผมจะเอา snap ออกนิดนึง แล้วผมลองเลื่อนตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วผมเลื่อนเข้ามาใกล้ๆนิดนึง สังเกตดูนะครับ ผมก็จะได้โมเดลซึ่ง มีความคมเหมือนกัน แต่บางครั้งมันจะเริ่มงอเห็นไหมฮะ เพราะว่า control point มันเริ่ม overlap กัน ผมจะลองดึงกลับไปใหม่นิดนึง เอาละประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้เส้นซึ่งเรียบเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันจะคมไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ว่าสมมติผมต้องการด้านนี้กับด้านนี้ให้มันคมเป็นเหมือนบล็อกสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับ เราก็จะเลือก Control คลิกนะครับ เส้นนี้เส้นหนึ่ง อันนี้ อันนี้นะครับ ผมเลือกอันนี้นะ เสร็จแล้วผม add crease เข้าไป crease ก็จะกลายเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีความคม มันเราก็สามารถจะเขียน subd model ที่มีความคมที่ขอบได้เช่นกันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าผมเปิด point on ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ point on นะครับ เสร็จแล้วจะลองปรับเส้นดูสังเกตดูนะครับ ผมเอาเส้นตรงมุมให้ดูนิดหนึ่ง ผมจะลองขยับดู สังเกตดูนะครับ สิ่งที่เราได้เนี่ยเส้นเนื่องจากว่าเรา control crease เอาไว้ แต่ว่าด้านนี้ไม่ได้ control มันก็จะได้เป็นลักษณะที่เป็น free form curve ที่ค่อนข้างจะ smooth โดยมีจุดควบคุมน้อยมากนะครับ นั้นเราสังเกต หรือแม้กระทั่งเราจะยกเลิกนะครับ crease ยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าผมเลือกอันนี้นะฮะเป็นขอบอันนี้ แล้วก็อันนี้ นี่ผมเลือกผิดโทษที ผมขอกด tab นิดนึงก่อนเพื่อให้เห็นชัดนะครับ ผมเลือกอันนี้นะครับ double click อันนี้ อันนี้มันใส่ crease อยู่ ผมสามารถจะใช้คำสั่งตรงกันข้ามก็คือเราเรียกว่า remove crease นะครับ ถ้าผมคลิกตรงนี้คำสั่งมันจะชื่อว่า remove crease นะครับ ตอนนี้พอออกไปแล้วสังเกตดูตรงนี้เส้นมันบางแล้วนะครับ พอเส้นมันบางเนี่ยเวลา tab ความโค้งก็จะกลับไปแบบเดิม เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะใช้ปนผสมผสานกันนะครับ ใช้เส้นขอบ ควบคุมให้มันใกล้ๆ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือใช้วิธีการ ใช้ crease ลงไปนะครับ ทีนี้ในกรณีที่โมเดลเรามีจุด control จำนวนหนึ่งเนี่ย บางครั้งเราอาจจะพบว่าเราต้องการจุดควบคุม มากขึ้นเพื่อจะ control surface มันมีคำสั่งที่ นิยมใช้สำหรับ subd โมเดลนะครับ ก็หนีไม่พ้นคำสั่งก็คือ insertedge นะครับ insertedge เนี่ยเราจะเลือกที่ขอบผมจะกด tab ไปก่อนนะครับ เราจะเลือกที่ขอบก็ได้นะครับ หรือจะเลือกเส้นตรงกลาง ส่วนใหญ่แล้วเส้นตรงกลางจะช่วยได้เยอะกว่านะครับ เวลาเลือกเส้นที่ขอบบางครั้ง มันจะสับสนว่า เราจะไปเพิ่ม เส้นขอบนั้นที่ข้างไหนกันแน่ ในกรณีนี้ถ้าผมจะเพิ่มด้านนี้นะครับ ผมจะใช้วิธีเลือกที่นี่ลองสังเกตดูนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมจะเลือก loop ตรงนี้ก่อนนะครับ loop ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราใช้คำสั่งว่า insertedge นะครับ ใน insertedge เนี่ยจะสังเกตดูมี option ก็คือถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปเห็นไหมผมจะเลื่อนข้างไหนก็ได้ก็คือการเพิ่มข้างใดข้างหนึ่งของเส้น loop ที่เราเลือกอยู่นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเราจะติ๊กตรง both side เป็น yes นะครับ ถ้า both side เป็น yes ปุ๊บเวลาเลื่อนเมาส์มันจะเป็นเหมือน mirror กัน เป็น symmetry กันนะครับอันนี้วิธีนี้เราก็ใช้กันบ่อยเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เราเพิ่ม สองข้าง เช่นว่าตัวแบ่งเดิมอยู่ตรงกลางแล้วเราแบ่งนะครับ ผมจะลากข้างเดียวก่อนนะครับ แล้วผมเลื่อนเข้าไปด้านใกล้ด้านนี้เพื่อจะ control ความโค้งของมัน นะครับ แล้วคลิกลงไปนะฮะ นี่พอผมกด tab สังเกตดูนะครับ ขอบด้านนี้มันจะคมมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีตัวควบคุมอันนี้อยู่ แต่นี้อาจจะใกล้ไปนิดนึงนะครับ ผมจะ tab นิดนึง ผมมีเส้นที่ค่อนข้างใกล้ไปหน่อย ผมจะลองดึงมันกลับมานิดหนึ่ง แล้วก็ดึงกลับ โอเคนะครับ ลองกด tab ดูนะฮะ ไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้เส้นขอบ ซึ่งอาจจะคมมากขึ้น มีจุด control มากขึ้นนะครับ ลักษณะหนึ่งของ ตัว subd model นะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะลองง่ายๆอย่างนี้ เช่น ถ้าผมไปลบ face ลงนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมลบ face ตรงนี้ออก face หนึ่งนะครับ คลิกที่นี่ก่อนแล้วกัน อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมกด Control Shift แล้วกด delete ยกตัวอย่างดูนะครับ ผมจะเลือกสัก 2 ชิ้นแล้วกันนะครับแบบ Control Shift นะครับ Control Shift แล้วก็คลิกนะครับ แล้วกด delete ทิ้ง สังเกตดูนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น smooth model เพราะฉะนั้นถ้าเราแท็บดูเห็นไหมฮะ ตัวนี้ที่เกิดขึ้นมันก็จะดูเป็นเวลาที่เราแท็บมันจะเป็นความโค้งนะครับ เนื่องจาก control point หลักการเดียวกับที่เราเขียนตอน flat เมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าผมจะลองยืดมานิดหนึ่งนะครับ คลิกนะครับ คลิกอันนี้ผมจะลอง duplicate มันขึ้นมานะครับ ผมลากมานิด สังเกตดูนะครับ เวลาผมเลื่อนลงมาปุ๊บ มันจะเริ่มมีข้อต่อเกิดขึ้นเห็นไหมครับ ผมจะเลื่อนอีกสักอันเพื่อเห็นไอเดียนะฮะเราจะเริ่มเห็นว่าตรงนี้มันมีลักษณะของเส้น ซึ่งอาจจะดูค่อนข้างโค้งมากนะครับ ผมจะลอง tap ดูนิดเพื่อให้เห็นไอเดีย ผมมี control แค่นี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาเรายืด เวลาเราเป็น smooth ก็หมายความว่ามันใช้จุด control จากจุดนี้กับจุดนี้ แล้วก็จุดนี้มาเป็นตัวควบคุม ผมจะลองแก้นิดหน่อยนะครับ โดยการที่ผมเลือกเส้นขอบตัวนี้นะครับ แล้วผมดึงกลับเข้าไปใหม่ให้มันใกล้ จะสังเกตดูว่ามันใกล้มันก็จะคมมากขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วคราวนี้ผมจะยืดมันอีก duplicate มานะครับ ดึงมา แล้วผมก็ดึงอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราจะได้โมเดลซึ่งค่อนข้างจะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ โดยใช้ตัวที่เรียกว่า loop นี่แหละเข้ามาช่วยนะครับ ตัว edge มารัดรอบ อันนี้ก็เป็นวิธีที่เขานิยมทำกันในกระบวนการเขียนโมเดลแบบ subd โมเดลนะครับ เอาล่ะ หรือบางทีตอนเราเพิ่มเส้นขอบนะครับ ตอนนี้เรามีเส้นขอบแค่นี้ใช่ไหมครับ แล้วเรารู้สึกว่าความโค้งมันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับผมจะลองแท็บดูนิดหนึ่งสมมติว่าผมเพิ่มความโค้ง อยากจะให้มันดูเหลี่ยมมากขึ้นที่มุมด้านนี้ วิธีการอีกอันที่เราอาจจะสามารถใช้ได้คือใช้คำสั่ง Bevel นะครับ ผมจะลองอย่างนี้แล้วกัน Bevel นะครับ เสร็จแล้วผมจะเลือกเส้นขอบนะครับ edge นะครับ ก็เลือกอันนี้โอเคผมเลือกรอบนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเค เลือกมากไปหน่อย เดี๋ยวผมจะเอานี้ออกนะครับอันนี้ออก เอาละเอาใหม่นะครับ ผมจะ bevel ขอบอันนี้นะครับ น่าจะเลือกได้แล้ว แล้วก็ enter นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะสามารถจะ เพิ่มจำนวนนะครับ ว่าเราจะใช้ segment เท่าไหร่ ในที่นี้ผมจะใส่แค่ 2 ก่อนแล้วกัน นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถจะใส่ bevel position ว่าเราจะเลื่อนเข้ามามากหรือน้อยเห็นไหมฮะ แล้วเราก็คลิกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเพิ่มขอบ ถ้าเราแท็บดูเราจะเห็นว่าตรงนี้ขอบก็จะเริ่ม เห็นมีความคมมากขึ้น ความจริง bevel มันก็คล้ายๆ ตอนที่เรา insertedge นะครับ แต่ว่ามันมีความคล่องตัวกว่าในกรณีที่เราทำตรงขอบตรงมุมนะครับ วัสดุของหลายอย่างจริงๆในโลกความเป็นจริง มันไม่ได้คมกริบแบบที่เรา add crease ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นการทำโดยใช้ insertedge หรือการ bevel เนี่ยก็จะช่วยให้โมเดลมันดูสมจริงสมจังขึ้น ทีนี้เรามาดูวิธีการที่เราจะเพิ่มรายละเอียด เมื่อกี้เราพูดถึง insertedge ไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูอีกอันคือเราอาจจะใช้วิธีการก็คือใช้คำสั่งที่ชื่อว่า inset นะครับ เพื่อเห็นภาพผมจะเขียนโมเดล ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก่อนนะครับ โดยที่เขียนเป็นกล่องธรรมดานะครับ โอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมกดแท็บก่อนนะฮะ สมมติว่าด้านนี้ผมอยากจะคล้ายๆมีรายละเอียดตรงกรอบ ถ้าผมกดแท็บดูนะครับ วิธีการก็คือผมจะ offset เส้นขอบเหล่านี้เข้าไป ผมก็เลือกนี่นะครับ เพิ่ม surface มันเยอะหน่อย ไม่เป็นไร เลือกพอเห็นไอเดีย เสร็จแล้วเราใช้คำสั่งว่า inset นะครับ พอ inset เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมเลือกเท่านี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะถามว่า distance เท่าไหร่ ในที่นี้สมมติผมใช้สัก 0.25 แล้วกันนะครับ inset distance base point 0.25 รู้สึกจะ น้อยไปนิดนึง 0.5 แล้วกัน โอเค แล้วก็ enter นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันก็จะเริ่มมีเส้นขอบซึ่ง offset เข้ามานะครับ คล้ายๆคำสั่ง offset ใน 2D drafting ที่เราเคยใช้ แล้วเรียกว่า inset นะครับ ในซอฟต์แวร์หลายตัวก็ใช้คำว่า inset นะครับ อย่างเช่น Blender ก็เรียกว่า inset นี่ถ้าผมกดแท็บดูนิดหนึ่ง โมเดลจะเริ่มคมนะครับ ผมอาจจะ extrude face ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ผมจะ extrude face ด้านในเข้าไป แล้วก็ ใช้ duplicate นี้นะครับ ใช้ dot กลมๆนี่นะครับ ดึงเข้าไปนิดนึง แล้วก็ดึงเข้าไปอีกทีเพื่อให้มี control point มากนะครับ ตอนนี้สังเกตดูนะครับ ผมมี control point ด้านนี้กับด้านนี้แล้วผมกดแท็บดูนะครับ เราจะเห็นว่าเราเริ่มมีโมเดลซึ่งมีความโค้งนะครับ ให้เราเห็นแล้วนะครับ ผมก็จะเลือก inset อีกรอบหนึ่งนะครับ select face นะครับ ผมจะเลือก face n ก้อนตัวนี้นิดหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ distance ผมใช้สัก ตอนนี้ผมต้องการแค่นิดเดียว เพราะว่า 0.1แล้วกัน 0.2 สมมตินะครับ แล้วก็ enter นะครับ ผมก็จะได้ inset แบบนี้เห็นไหมฮะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาตอนนี้ผมมีขอบค่อนข้างมากนะ เวลาผมแท็บสังเกตดูว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างจะมีเหลี่ยมมากขึ้น สังเกตดูเห็นไหมฮะ ด้านในก็คล้ายกัน สมมติด้านนี้ผมมี inset อีกตัว ขอบด้านนี้มันจะเริ่มชัดขึ้น ผมจะลองทำให้ดู ใช้ inset เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมใช้ระยะเหมือนเดิม 0.2 แล้วกันนะครับ ผมอยากได้คมๆนิดหน่อย โอเค ผมกดแท็บนะครับ เห็นไหมเราจะเริ่มได้รูปทรงในลักษณะที่เริ่มมีความโค้งความเหลี่ยมมากขึ้น แต่ control point น้อยมากนะครับ ถ้าสังเกตดูผมเปิด control point ให้ดู control point มีแค่นี้เองนะครับ ซึ่งจริงๆเราลดได้นะครับ ถ้าสมมติเรา control แค่ริมนี้แล้วด้านนู้นเราไม่ต้อง control มาก ผมจะลองลบ 2 ตัวตรงกลางออก สังเกตดูนะครับ ผม point off ไปก่อนนะฮะ ผมเลือกตัวนี้ เลือกตัวนี้ ผมไม่ต้องการ 2 ตัวนี้ผม delete ทิ้ง ก็ได้นะครับ แล้วผมก็มาดึงตัวนี้ ให้มันเข้าไปใกล้ขอบด้านหลังนะครับ ถ้าผมจะกด point on มาดู จะสังเกตเห็นว่า control point ผมลดลงไปเยอะเลย หรือแม้กระทั่งด้านล่างเนี่ยนะครับ ตรงกลางผมไม่อยากได้เพื่อลด control point ลงนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ ผม point off ไปก่อนนะครับ แล้วผมลบอันนี้ทิ้ง เสร็จแล้วตัวบนเนี่ย ผมเลื่อนเข้าไปใกล้ข้างบน เลื่อนเข้าไปใกล้ข้างบน สังเกตดูนะฮะ ผมจะได้ความคมมากขึ้นในขณะที่ด้านล่างมันยังโค้งอยู่นะฮะ เราก็เอาตัวนี้เลื่อนลงไปอีก ครับตอนนี้เราก็จะเริ่มได้ มันอาจจะมากไปนิดนึงนะครับ เลย ดูเบี้ยวๆนิดหน่อยเอาละครับโอเค เห็นไหมฮะตอนนี้เราก็จะได้ลักษณะของ โมเดลซึ่งเริ่มมีความ เหลี่ยมมากขึ้นนะแต่ไม่ถึงกับเหลี่ยมจนคมกริบนะครับเวลา render มันจะค่อนข้างดูดีนะครับเพราะว่า ตามขอบตามมุมเนี่ยมันจะดูค่อนข้างเนียบเมื่อเราเทียบกับกล่องที่มันคมกริบจนเกินไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีรูปทรงอีกอันหนึ่งที่เราใช้เครื่องมือในการ modify ก็คือเราสร้างรูปทรงพื้นฐานนะครับแล้วเราเชื่อมเข้าหากัน ผมยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับผมจะเอา crease นี้ออกนิดหน่อยกด tab นิดนึงก่อนนะครับ ผมจะเอา crease ตรงนี้ออก แล้วผมก็ไป subd2 นะครับ remove crease ผมลอง tab ดูตอนนี้เป็น curve นะครับแล้วผมอยากจะต้องการเอาเชื่อมเอากล่อง2กล่องนี้เข้าด้วยกันลองสังเกตดูนะครับ ผมสามารถจะเชื่อม face นี้ face นี้นะครับแล้วก็มาเชื่อมกับ face นี้กับ face นี้ประเด็นคือจำนวน vertex ต้องเท่ากันนะครับในการที่เราจะ blend surface 2 อันเข้าด้วยกันนะครับเสร็จแล้วคำสั่งที่ใช้คือคำสั่งที่ชื่อว่า bridge bridge นะครับพอเราเลือก bridge เสร็จถ้าเรา select object ไปแล้วนะครับพอ enter ปุ๊บมันจะทำงานเลยนะครับโดยที่เขาจะมีคำถามว่าเราต้องการ segment ตรงนี้เท่าไหร่ default เป็น 1 ถ้าผมเพิ่มเป็น 2 มันจะเพิ่มข้อต่อเห็นไหมฮะเพิ่มข้อต่อ สำหรับโมเดลนะครับหรือผมอาจจะใส่ crease crease จะทำให้โมเดลมันคมสังเกตดูตรงนี้นะครับรอยต่อมันจะคมกริบแต่ถ้าเราเอา crease ออก มันก็จะมีความโค้งเหมือนเราใช้ subd model ปกติอันนี้ก็แล้วแต่เราต้องการผมจะเลือกแค่นี้ก่อนนะครับโอเค งั้นถ้าเรากดแท็บดู source data มันเป็นนี้นะครับ ผมก็ยังคงสามารถจะไปเพิ่ม crease ที่นี่ก็ได้ถ้าผมอยากจะให้มันคมที่จุดนี้นะครับ นี่ก็จะเริ่มได้โมเดลซึ่ง เราจะได้รูปทรง basic ทั้งหลายแหล่เขียนเป็น cylinder เขียนเป็น สี่เหลี่ยมแล้วก็นำมา bridge เข้าหากันนะครับนี่ก็เป็นวิธีการ ที่เราใช้นะครับผมจะลองดูอีกสักตัวอย่าง ผมจะลองสร้าง facade ง่ายๆโดยการเขียนที่รูปด้าน front นะครับโดยใช้ plane นี่แหละนะครับง่ายๆ เขียนขึ้นมาสักอันสมมติประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเราสังเกตดูถ้าเกิดว่าเรา ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเพิ่มจุดควบคุมเข้าไป คลิกลงไปนะครับแล้วเลือก point on นะฮะ แล้วลองปรับแต่งดูนะครับผมจะลบอันนี้ทิ้งไปก่อนจะได้ไม่เกะกะนะครับ delete โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าผมเลือกตัว control point ตัวนี้แล้วผมดึง สังเกตดูนะครับโมเดลมันจะมีความ soft มากนะครับถ้าผมจะเลือก control point นี่อันcontrol point ตัวนี้จะอยู่ข้างหลังไปแล้วนะครับผมอาจจะ switch เป็น ghost หน่อยผมจะได้มองเห็นด้านหลังนิดนึง โอเค คลิกตรงนี้นะครับ ผมอาจจะดึงตัวนี้มาหน่อย นะครับ คลิกตรงนี้ดึงมาอีกหน่อย จะสังเกตเห็นว่าผมก็ได้ Surface หรือ facade ที่มันมีความโค้งมนมาก แล้วใช้ฟังก์ชันน้อยนะครับ ผมอาจจะเพิ่ม edge ไปตรงนี้นิดหน่อยนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะเอา point off นิดหนึ่งก่อน เสร็จแล้วผมจะเลือก edge ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้คำสั่ง insertedge คราวนี้ผมเป็น both side นะครับ ผมจะเลื่อนออกไป เพื่อจะให้มันมี control point มากขึ้นนะครับ โอเค สมมติผมเลือกตรงนี้แล้วกัน คลิกลงไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าผมลบช่องนี้ออกนะครับ ผมลบช่องนี้ออกนะ ผมยังไม่ลบแล้วกัน สมมติว่าผมได้ตรงนี้ได้ surface ตามที่ผมต้องการแล้ว ขอบนี่ผมอาจจะอยากได้คมๆนะครับ เหมือนเดิมที่ผมอธิบายไว้เมื่อกี้คือเราจะใส่ crease ลงไปที่มุมนะครับ วิธีการก็คือผมเปิด control point ขึ้นมานะครับ แป๊บนึงนะครับ เลือก select point on นะครับ เสร็จแล้วผมเลือกอันนี้นะครับ เลือกอันนี้ เลือกตัวริมนะฮะ ตัวริม เอาละแล้วผมก็ใส่ crease ลงไป subd 2 นะครับ add crease ใส่ crease ลงไป นี่มันจะคมแล้วเห็นไหมที่ขอบนะครับ เราก็ได้ surface ง่ายๆ ถัดมาเราอาจจะต้องการสร้างความหนานะครับ คำสั่งที่ใช้ผมจะเอา point off ไปก่อนนะครับ point off คำสั่งที่ใช้ในการสร้างความหนาให้กับ subd เนี่ย มันก็ชื่อว่า offsetsubd นะครับ เราอาจจะเคยใช้ในคลิปก่อนหน้า ผมเคยใช้คำสั่ง offset surface ไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้จะเป็น offsetsubd นะครับ แล้วก็ offset ครับ offsetsubd นะครับ พอ offsetsubd เสร็จเราเลือกตัวที่เป็น subd model นะครับ หลังจากนั้นเราก็บอกว่าเราต้องการให้มันหนาเท่าไหร่ ในกรณีสมมติผมจะใช้สัก 0.25 ดูก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจลองไปดูก่อน จะบางไปนิดหนึ่ง ผมจะ ghost mode ออกนิดหนึ่งก่อนเป็นเฉดธรรมดานะครับ ตอนนี้เราเห็นว่าโมเดลที่เราได้เป็นเหมือน facade ที่มีความหนาเรียบร้อยแล้ว ถัดไปผมอยากจะเจาะช่องลงไปบน Surface อันนี้นะครับ วิธีง่ายสุดของการทำ subd model ก็คือเราใช้ Bridge นะครับ เวลาที่เราต้องการเจาะทะลุนะครับ เราก็ใช้วิธีการเลือก face สองข้างนะครับ เราก็เลือกอันนี้ก่อนนะครับ แล้วถัดไปเราก็เลือกอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมจะพยายามจะเลือกให้ได้นี้ เอาละ นะครับ ตอนนี้ผมเลือกสองข้างนะครับ แล้วสั่ง Bridge ทีนี้ Bridge เนี่ยมันก็จะมีว่าเราใส่ crease ไหมปกติแล้วถ้าเราไม่ใส่มันจะเป็นโค้งนะครับ เพราะ control point อยู่รอบๆ ก็โอเคไป นะฮะ นี่ผมจะกดแท็บนิดนึง ก็จะเป็นอย่างนี้ เอาละครับ พวกเราก็คงพอเห็นไอเดียเบื้องต้นของการใช้ subd ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ไม่เคยมีใน Rhino มาก่อนนะครับ ก็อาจจะช่วยให้ วิธีการขึ้นโมเดลมันแปลกแยกออกไปนะครับ ซึ่งเราคงดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกทีในเรื่องของ subd โมเดลนะครับ ซึ่งจะคงทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ในคลิปหน้าเราก็จะมาดูกันเรื่องของการ บริหารจัดการโมเดลหรือปรับแต่งโมเดลเพิ่มเติมว่ามีอะไรช่วยใน Rhino อีกบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ